สงครามมีแต่ความชิบหาย มันฆ่าพี่น้องของกู ฆ่าครอบครัวกู กูเกลียดสงคราม
แล้วรักใครรักพี่แป้ง <laughs> เอาก่อนสักเพลงหนึ่ง
<laughs>
หาไป ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ไปกินข้าว
เอ้ยให้โหวตก่อนดีกว่าหนูโหวตว่าใส่ผ้าหรือไม่ใส่ผ้าเดียวกันอ่ะบอกก่อน
มา ทุกคนคะคือเราอ่ะมีผ้ากับไม่มีผ้าอันไหนอ่ะมันเท่กว่ากัน
ช่วยโหวตหน่อยนะคะ
ช่วยโหวตหน่อยนะคะ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวป๊าป๊าอ่ะยืนตรงๆยืนตรงๆอันนี้คือไม่มีผ้านะครับ อันนี้คือไม่มีผ้านะครับ อ่ะอีกอันหนึ่ง มีผ้า ผิดด้านผิดด้านโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
อุ๊ยเจ็บหู
อันนี้มาอันนี้นะ มีผ้าก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับมีผ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ถ้าไม่มีผ้ามันก็ดูล้นๆไงแต่ว่า เอ้ยถ้ามีผ้ามันจะดู
ไหนเอาผ้าคลุมหัวหน่อยผ้าคลุมหัวหน่อย ผ้าข้างหลังคลุมหัวหน่อย น่าดูหน่อยดิ ทุกคนช่วยโหวตหน่อยนะคะว่ามีผ้าหรือแบบไม่มีผ้าดีกว่ากัน ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ หุ่นยนต์โรบอท ชิคชิค <laughs> เอาไป